นี่คือศิลาหินลึกลับขนาดมหึมาใน Siberia มีน้ำหนักมากกว่า สี่พัน ตัน และนักวิทยาศาสตร์ยังถกเถียงกันว่านี่เป็นฝีมือใคร ในหุบเขาทางตอนใต้ของ Siberia มีกลุ่มศิลาหินยักษ์ที่เรียกว่ากอนนายาโชเรีย ซ่อนตัวอยู่อย่างน่าพิศวง ศิลาเหล่านี้มีขนาดใหญ่กว่าแท่งหินที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่เรารู้จักถึง สองถึงสาม เท่า หินแต่ละก้อนหนักกว่า หนึ่งพัน ตัน ซ้อนทับกันสูงกว่า สี่สิบ เมตร ด้วยความปราณีตที่น่าทึ่ง มีพื้นผิวเรียบแบน เหลี่ยมทุกมุมลงตัว คล้ายการก่ออิฐแบบโบราณ ผู้เชี่ยวชาญที่เห็นแค่ภาพถ่ายเชื่อว่าเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ เกิดจากการกัดเซาะทางธรณีวิทยา แต่นักสำรวจที่ไปสัมผัสด้วยตัวเองกลับมีความเห็นที่ต่างออกไป จอร์จี้ซิโดรอฟ ผู้ค้นพบศิลาหินนี้คนแรก ยืนยันว่าลักษณะการเรียงตัวผิดวิสัยธรรมชาติ และที่น่าพิศวงยิ่งกว่าคือ เข็มทิศของนักสำรวจกลับหันเหออกจากศิลาหินอย่างไม่ทราบสาเหตุ ถ้าเป็นฝีมือมนุษย์ เทคโนโลยีอะไรที่สามารถเคลื่อนย้ายหินหนักขนาดนี้ได้ หรือถ้าไม่ใช่ฝีมือมนุษย์ แล้วใครกันที่สร้างสิ่งมหัศจรรย์นี้ขึ้นมา อารยธรรมโบราณที่ล้ำหน้ากว่าเรา หรือเป็นแค่ความบังเอิญของธรรมชาติ นี่ยังคงเป็นปริศนาที่ยังรอคำตอบ